กว่าข้าวเดียวน่ะ
ครับ
แป๊บเดียว แป๊บเดียวนี่ใหญ่ข้าวเดียว
ครับวันนี้วันที่
ตัด รับไม่ถึงแต่ขนาด
3เนาะ3 ตุลา
ที่สาม
2563
ที่สาม
วันนี้มานี่ครับมาซื้อ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี50ครับ ซื้อไปคั้นน้ำขายครับ มาซื้อครั้งแรกเลยนะครับ ซื้อไป150โลนะครับ เดี๋ยวนี้จะพาชมสวนพี่
แต่ว่าทายหมองอ้อยยาวๆยาว
ครับ <laughs> รอบที่แล้วมาซื้อพันธุ์อ้อยวันนี้ จะมาถ่าย ให้ดูครับว่า สภาพแปลงอ้อยนะครับ บรรยากาศสวนอ้อย ของ ที่นี่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพี่ พาชม นี่ก็ปลูก พวกพืชผักสวนครัวครับตรงนี้ตรงเถียงเล็กๆตรงนี้ พี่ชื่ออะไรนะผม <laughs> ยังไม่รู้จักชื่อเลย
หน่อย
พี่หน่อยนะครับสวนพี่หน่อยนะครับ บ้านนาแซงตำบลนาแซง อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่อ้อยบริเวณตรงนี้ อ้อยกี่เดือนแล้วพี่นี่
อ้อย9 เดือนจ้ะ
นี่9 เดือนแล้วนะครับ ปูดสูงคักสูงเนี่ย4 เมตรไม่ขาด จนถึงถ้าถึงปลายก็น่าจะ5 เมตรนั่นแหละ
ข้างหลังอ่ะสูงอีกข้างหลังอ่ะ
เบื่อ สูง สูงจริงๆนะครับ
น่ะ พวกที่ตัดออกไปมือว่านก็มือเสาที่ตัดให้
โอ้
พวก
เงียบดูกอนี้ครับ
สูงสูงสูง
โอ้ดู ปื๊ด
นั่นน่ะที่เขาว่าสูงที่เขาว่าตัดเชิงบ่อยเนี่ย
ครับ
เพราะว่าตัดเป็นแถวเป็นแถวมา
สุพรรณบุรี50นะครับ ไปเดินชมบรรยากาศเรื่อยครับ
บริษัท
อันนี้ก็ เมอรี่ชาร์ต ได้พันธุ์มา ปลูกไว้ส่วนหนึ่ง ประมาณ 10-20 กอ เป็นแถวๆนะครับ เมอรี่ชาร์ต กินแบบควันก็ได้คั้นน้ำก็ได้ใช่ไหมพี่ คั้นน้ำก็น่าจะได้เหมือนกัน
คั้นน้ำได้รสชาติคล้ายๆกับสุพรรณหาศูนย์แต่ว่าน้ำจะค่ำ
คั้นน้ำได้ อ๋อน้ำจะค่ำนะ
แมน
อ๋อเหมื
น้ำจะออกค่ำๆแมนน้ำจะออกสีค่ำรสชาติคล้ายๆกับสุพรรณหาศูนย์หอมคือกัน
อนสีมันนะเนาะ สี ส่วนอันนี้เป็น แปลงนาเก่าครับ ปลูกแอร์
สิงคโปร์
สิงคโปร์ <laughs> ซื้อพันธุ์มาเท่าไหร่นะ
สิงคโปร์จมน้ำ
สิงคโปร์จมน้ำ ซื้อพันธุ์มา หมดเงิน
ตันละ30,000
กี่พันไม่รู้ตอนซื้อพันธุ์มา
3,000
3,000 บาทนะครับ
40หลุม
ซื้อเป็นแบบ เป็นข้อตามา เรียบร้อยหมดเลยนะครับเหลืออยู่แค่นี้นะครับ เหลืออยู่แค่40หลุม หมดเงินไป 3,000 บาทซื้อท่อนพัน
จมนางสุพรรณจมนาง
นี่ครับบางทีการขนส่งมันบางทีข้อตามันหลุดมันเน่ามันอะไรมันก็เป็นปัญหานะครับ
ให้เขาเสียหายต่อ
มันก็สู้ว่าเรามาซื้อถึงสวนไม่ได้อีกอย่างหนึ่งบางทีก็โดน คนขายเขาบางคนนะคนที่
หลอก ถ้าเขาบ่ซื้อ
เขาคิดไม่ดีเขาก็ปนพันธุ์อื่นมาอย่างเงี้ยเขาก็หลอก บางทีก็เอาอ้อยแก่ผสมมาให้เรา การงอกก็จะไม่ดี อันนี้ไม่แน่ใจเรื่องสายพันธุ์อาจจะเป็น
โอ้ หมดเดียว
หยวนเจียงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ครั้งที่แล้วผมก็เอาไปปลูกอยู่3ลำ ตอนนี้เหลืออยู่ 5-6 ต้นตาย <laughs> เน่าไม่ได้ปลูกที่เน่าก่อน เดี๋ยววันนี้จะขอไปปลูกอีกสัก ลำสองลำ นี่ครับอันนี้แปลงนี้นี่แปลงที่ถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ4 เดือน ถึง5ยังพี่4ได้
ยังสี่
4 เดือน 4 เดือนกว่า
เดือน
ๆนี่บนคันนาก็ปลูก สวยงามครับนี่บรรยากาศสวน4 เดือนการใช้ปุ๋ยคอกอย่างเดียว
ปุ๋ยคอกน้ำมัก
อินทรีย์ 100%
เนี่ย เจียมมากหรอเจียบเด้นี่เจียบเน่าเด้นี่
ขี้ไก่เก็บ ไม่เก็บ
โอ้ยเจียบซื่อๆบ่ทันได้ผสมบ่ได้ผสมขี้ไก่เพราะว่าหาขี้ไก่บ่ทัน
เก็บไม่ใช่นะ อ๋อเป็นแกบ
น่ะเจียบเน่าๆน่ะเดี๋ยวเอามาใส่โคน
เป็นแกบ ครับ
เดี๋ยวมาใส่โคนอ้อยต้องโลกกาบออกก่อน โลกกาบเอาไว้นออ้อยเอาถีมันผสมบูรณ์ออกก็ต้องใส่
แต่ งกอครับ
เข้าไปใส่มันเรียบร้อย
บริหารจัดการ ดูสภาพแปลงครับปีนี้ฝนดีนะครับ
มาคนก็ได้จ้ะ
นี่มีการขุดร่องน้ำ น้ำดีฝนดีครับปีนี้ เสลภูมิ น้ำดีอยู่แล้วนะเสลภูมิ <laughs> พื้นที่ทั้งหมดก็จะประมาณ 5-6 ไร่ได้ ไหมพี่ 5-6 ไร่
เฉพาะที่ปลูกอ้อย
เฉพาะที่ปลูกอ้อย
3-4 ไร่บ่
ประมาณ 4ไร่นะครับ
อยู่ประมาณ นี้แหละประมาณ3-4 ไร่หรอมั้ง
สามารถ คั้นขายได้ทั้งปีนะเพราะว่าอ้อยปลูกแบบหมุนเวียนนะครับ ปลูกเป็นรุ่น มีอ้อย10 เดือน 7 เดือน 4 เดือน 2 เดือนมีหมดนะครับ
แม่น
มีขายทั้งปีครับนี่ครับบรรยากาศโอ้โหสุดยอดนะครับ นี่ครับรอบที่แล้วที่ผมมาซื้อ พันธุ์อ้อยซื้อจากตรงแปลงตรงนี้นะครับ
เนี่ยล่ะที่ใส่รถพ่วน ที่ใส่รถพ่วนมาก็เอาตัวมันสิมีตัวพ่วนกับตัวสาดตัวพ่วนก่อนพ่วนแล้วก็เอาใส่ตัวสาดให้มันขึ้นมาหากออ้อยเฮาสาดแล้วก็สิเป็นร่องของมัน
เขา เขาให้มาลอง ตัดสินใจซื้อยังทีนี้
ลองของมัน ซื้อมาแล้วจ่ายเงินแล้วเรียบร้อย
อ๋อซื้อมาแล้ว ใช้กันแล้ว
แต่ว่าเขาเอารถตัวอย่างมาให้ใส่ก่อนเพราะว่าตัวจริงมันสั่งมาบ่ทันก็เลยบอกว่าถ้ารถตัวจริงมาเขาจังสิเอามาเปลี่ยนเอารถตัวอย่างเขากลับคืน
โอ้ผลิต
28,000
นี่รถ พรวนร่องขึ้นมา ดูระบบน้ำครับ ตอนนี้ไม่ต้องรดน้ำเพราะฝนดีฝนตกตลอด ปลูกเป็นร่องนะครับ แล้วก็ เนี่ยใช้การขุดเป็นร่องน้ำนะครับ
แต่ว่าถ้าน้ำขังหลายกับ
สองร่องนี่จะขุดเป็นร่องน้ำหนึ่งร่องสลับกันไป
บ่เจริญได้อ้อยเฮาถ้าน้ำขังมากเกินไปน่ะ อ้อยมันจะอยู่ตัวจะบ่กินอาหาร
ใช่ใช่ใช่ ไอตอนปลูกตอนแรกก็มันอ้อยไม่ไปไหนเลย
เออ
มันจะอยู่นิ่ง
นั่นแหละเพราะว่าถ้าเฮาใส่น้ำหลายอ้อยนี่มันบ่มักให้น้ำแฉะมักความชุ่มชื้นแต่ว่าบ่ชอบให้น้ำแฉะถ้าน้ำแฉะนี่
มันไม่ตายหรอก มันไม่ตายแต่มัน
บ่ตายแต่ว่ามันบ่กินอาหาร
<laughs> ไม่ไปไหน
มันจะหยุดทันที
หยุดการเจริญเติบโต
พอน้ำบ่มีล่ะดินมีความชุ่มชื้นธรรมดานี่มันจะ
ครับ
เริ่มระบาด เริ่มจะใหญ่ของมันไปล่ะ
แปลงนี้ เกือบ8 7
เกือบ
เกือบ8 เดือน
7-8 เดือน8 เดือน
เกือบ 8 เดือนได้แล้วแปลงนี้
อีกเดือนเดียวก็คั้นน้ำได้แล้ว
อีกเดือนเดียวครับ
พวกนี้ซี่
ไม่พอขายครับ ไม่พอขาย
จังได้กับบ่พอแหละ
<laughs> เจ้าของ เจ้าของยังหวงไว้ให้ตัวเองอยู่
แต่ของบอกอย่างเดียวว่า โอ้ยบ่มี
นี่ครับบรรยากาศโอ้ ใครสนใจก็ เข้ามาดูได้นะครับที่ สวนของพี่หน่อยนะครับ
ไปเบิ่งทาง ที่เขาปลูกไอ้เอายอดมันปลูก
ครับ
เสริมมันกอมันงาม กอมันงามดี
อินทรีย์ 100% นะครับ น้ำหมักนี่ พี่ให้ทางน้ำหรือว่าพ่นทางใบ หรือให้ไป
พ่นทางใบก็ได้แล้วก็เฮาใส่ทางรากก็ได้เฮาใส่แบบผสมกับน้ำในถังมันสิมีอัตราส่วนผสมของมันแล้วก็ตักไปราดน้ำโข้น
อืมครับ อื
หรือเวลาที่เฮาไอ้
ม ครับ
ดึงน้ำขึ้นมาเนี่ยถ้าเฮาบ่อยากไอ้ตักไปราดน้ำโข้นที่เฮาว่าเฮาเมื่อยเฮาก็เทใส่ช่วงที่น้ำมันไหลออกมาเดี๋ยวมันก็จะไหลไปน้ำกระจายไปเบิดคือกัน
อืม ครับ
ก็บางที่ก็ใส่ ไปไอ้ตักไปราดน้ำโข้นน้ำเหงาอันนี้น้ำก่อมัน
ปลูกแบบอินทรีย์ ไม่ใช่สารเคมี
น้ำมักก็เฮ็ดเอง
น้ำหมักก็ทำเองนะครับ
น้ำหมักยาวปวก
จุลินทรีย์จาวปลวก
ยาขาหญ้าก็บ่ได้ใส่ใส่ตามืออย่างเดียวรกอย่างเดียวถอนอย่างเดียว
ยาฆ่าหญ้าก็คือเสียม
เสียมจอบมือตามือ5
<laughs> กับมือ
นิ้ว
ตามมือ5 นิ้ว มีมะนาวครับ
ใช้ตามือ 5 นิ้วอย่างเดียว ตอนน่ะปลูกถั่วดินก็ดื้อออกเบิดถั่วดินแตงโมออกเป็นชุดนี่แหละออกเป็นชุดออกก็เสียเอาลงใหม่ล่ะ
ครับ
เนี่ยเตรียมตัวเอาลงใหม่ล่ะ เราจะเอาหญ้าออกก็จะโอ้
นี่อ้อยยอดนะแม่เนี่ย
เนี่ยอ้อยยอด
นี่แหละนี่แหละโอ้อ้อยยอดมัน
ตัดไปคันน่ะอ้อยยอดเนี่ยอ้อยยอด
เอาอ้อยยอดปลูกนี่งามงาม
อ้อยยอดน่ะ เนี่ยอ้อยยอด
นี่แหละ ปลูกหลุมแล้วกี่ข้อตาพี่ กี่ยอดเนี่ยเอากี่ยอดมาใส่ตรงนี้
พี่ก็บ่ค่อยบ่ตัดเนาะเอามาลงเบิดยอดจังสิไปเลย
อ๋อ
เอาลงไปเลย
อ๋อลง
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เฮ็ดอีกอย่างหนึ่งอันนั้นก็เฮ็ดเป็นแบบหลุมอีกอย่างอันนี้จะเฮ็ดเป็นยาว
สวยสมบูรณ์มาก อันนี้น่าจะ3 เดือนได้ไหมนี่ ถึงไหม
ประมาณ2 เดือนนี่
ประมาณ2 เดือน
2 เดือนมัน
ตัวไวเนาะ ดินดีความชุ่มชื้นมีปุ๋ยดีแล้วเป็นอ้อยยอดด้วยโตไวมาก
ตอนนี้กับเปียบหมกน้อยนะ
อ้อยยอดก็เหมือนเด็กครับเด็กโตไวจะไม่เหมือนคนแก่คนแก่นี่คือไม่ค่อยโตแล้วก็คือจะ
พวกนี้เอามาลงไว้
หยุดการเจริญเติบโต
เอาตัดไปคั้นน้ำแล้วก็เสียดายยอดก็เอามาลง ว่าจะเอาดินใส่
เนี่ยเพื่อนตัด คั้นน้ำขายแล้วก็ ส่วนยอดก็ไม่ได้ทิ้งก็มาปลูกตามคันนา บริหารจัดการหมุนเวียนครับ มีอ้อยคั้นขาย
งามดีนะมันงาม
ทั้งปีนะครับ
เนี่ยจะขยายไปอีกเกี่ยวเขาแล้ว2 ไร่นี่ เดี๋ยวสิจ้งไว้เฮ็ดหน้าแถวนั้น
น้าข้าวเหนียวนะครับนี่
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้านะ
แม่นข้าวเหนียวคุณอยู่แถวราชภัฏพุ่นมันจะมีข้าวเจ้าอีกแปลงนึงก็แปลงอยู่ข้างไปบ้านเขากล้วย ยังมาเกี่ยวเขาแล้วจะเอาขยายนี่ แล้วก็แถวนั้นไว้เฮ็ดเขาให้มันมีเบิดจางไหมอันนี้ทั้งเขามีทั้งอ้อยมีทั้ง
<laughs>
พวกนี้นะ
น้ำดีดินดีปลูกอะไรก็งาม
ปลูกข้าวเดียวนี่ พวกนี้
น้อยหน่า
อันนี้เอามาข้าวเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็ออกลูกออกผลแล้ว
อันนี้พุทรา นมสดด้วยอะไร
งาม
น่าจะเป็นพุทรานมสด
ยังก็ไอ้ยังก็ สามรสนะพุทราสามรส
อ๋อพุทราสามรส
เออ
อากาศดีครับวันนี้ บ่ายๆไม่แน่ใจฝนจะตกหรือเปล่า
เนาะ นี่เนี่ย
ครับ
มันจะ นอนใหญ่อีดีเด้ร่ำใหญ่อีดีเด้ ร่ำใหญ่ดี
2 เดือนก็ลอกกาบได้ละ
แต่เดี๋ยวจะเอาดินขึ้นกบด้วยบาดกบเงาเงากบไปเลย เพราะว่าต้องใส่ดินกบอีก
เดี๋ยวจะรอบหน้ามาจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับสวนนี้แปลงนี้ โอ้นึกว่ามันสุดแค่นี้ ปลูกรอบเลยต้นนี้
ปลูกรอบอะเนาะเสียดายเนาะ
<laughs> ปลูกรอบเลย เสียดาย
เนี่ยลงหมู่บ้าน
เนี่ยเพื่อนปลูกตลอด
เอาลงหมู่บ้าน
นี่อ้อยยอด ส่วนของอ้อยยอดเป็นส่วนที่เหมาะในการปลูกมากที่สุดเพราะว่าจะโตเร็วแล้วก็ มีการแตกกอที่เยอะกว่า ลำต้นนะครับ
ไม่ค่อยอนุญาตออก
วันนี้มาซื้อ อ้อยไปคั้นขายเป็นวันแรก โลละ5 บาท ครับที่หน้าสวน โลละ5 บาท
ยอดเบิด
ตรงนี้ก็ในอนาคตก็น่าจะยก เถียง <laughs> ยกบ้าน ถมที่ไว้แล้ว
ยกบ้านยกคือ
ยกบ้านนะ
อะไรเป็นศาลาริมน้ำ
มีศาลาริมน้ำ
ที่ไอ้ที่มีป่าก่อน
ครับ เลี้ยงปลายังพี่
เดี๋ยวเอาป่าเอาเนี่ยไปก่อน ไปก่อนนะ ปลาดุกแล้วก็ปลาสวายปล่อยลงในสาก่อน
ปลาดุกปลาสวายนะ นี่ศาลาริมน้ำครับบรรยากาศดีครับ ใครที่ สนใจเรื่องของเกษตร นะครับ ก็มาเยี่ยมชม สวนพี่แกได้นะพี่หน่อย พี่สาวใจดีนะครับผมก็มาซื้อท่อนพันธุ์อ้อยกับแกแล้วก็ วันนี้ก็มา เอาอ้อยไปขายนะครับ เหมือนเป็นเครือข่ายกันแล้ว บ้านนาแซงตำบลนาแซงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เสลภูมิเมืองน้ำท่วมอยู่แล้ว น้ำท่วมทุกปีสังเกตถ้าใครจะดูใครได้ดูข่าวนะครับ ถึงหน้าฝนที่ไรในอำเภอเสลภูมินี่ไม่รอด
ถ่ายเอาแต่อันป่ากินเมีย
นี่ครับบรรยากาศ กระท่อม ศาลาริมน้ำ เดี๋ยวพี่แกจะเอาอาหารวาง เลี้ยงกี่เดือนแล้วพี่นี่
2 เดือนกว่า
โอ
ปลาดุกรัสเซีย
้ วอลเซีย
แม่นใหญ่ไว้เบิดไอ เบิดหัวอาหารสอบเดียวหนึ่งสอบที่สองนี่เพิ่งจะเปิด
อันนั้นก็เหมือนกันนะ
แม่นเอากับปล่อยข้างนอกน้ำ
โอ้ ผมก็เลี้ยงไอ้ ปลานิลกับปลาทับทิม
บ่ ตอนนี้บ่
ทำกระชังเหมือนกัน
ว่าจะไปเอากบมาเลี้ยงอยู่ ข้างนอกก็สบายลูกรัสเซียปลาไอ้ลูกธรรมดาเขา
นี่ครับ
ปลาเข็งปลาหมอยังมีครบเคียงเบิด
นี่ครับปลาเยอะเลยนะครับ ใครที่อยู่ในเมืองครับอยากกลับมาใช้ชีวิต สงบ
มีความวุ่นวาย
หนีความวุ่นวายจากในเมือง
มาอยู่เงียบๆมาอยู่ธรรมชาติ
ไม่เครียดนะครับ ถ้าหากมีโอกาสนะครับมันอยู่กับธรรมชาตินะ อยู่แบบนี้ก็ มีความสุข นะครับ อยู่ในเมืองก็มันเป็นสังคมที่เร่งรีบนะมีการ
สังคม
สังคมที่
สวมหน้าโขนของเฮากันตัวชีวิตในเมือง
ครับ มันต้องซื้อเขาทุกอย่างนะครับ ซื้อกินแม้แต่น้ำดื่มเดินก้าวออกจากบ้านแล้วก็เสียตังค์
ประมาณ2 เดือนใหญ่ไว้
2 เดือนเนี่ย
อืม ที่ตาเสีย2 เดือนนะมั้งประมาณนี้แหละ เพราะว่าเมื่อที่ไปเอาไอ้เทนเนอร์อยู่ อำเภอเมืองซื้อมาเมือง
อันนั้น กันออก <laughs> ไม่งั้นไม่เหลือแล้ว
กันออก ปล่อยน้ำเขาปล่อยน้ำเขากับกันออก
<laughs> ไม่กันก็เรียบร้อย กลางวันก็มันผูกเปนอนตรงนี้ เย็นๆ
อยากกินแกงหน่อไม้ก็ซับเอา
เนี่ย <laughs> ไผ่อะไรพี่เนี่ย
ไข่กิมสูงว่ะ
ไผ่กิมซุงนะ
กิมสูงกิมสูง
เดี๋ยวรอบหน้า เอ๊ะมันชำกิ่งได้นะพี่เนาะ
โอ้ยทำจริงมันน่ะ
เออเดี๋ยวรอบหน้าจะ
จะเอาก็เอาที่ล่ะ
ขอแบ่งไป ฮะ
จะเอาก็เอาไอ้นี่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 โอ้จริงจริงจริงนี่นี่
ตัดไปเสียบก็ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
เอาเสียบเนี่ยตัดไปเนี่ยกับเสียบเลยนะมีด
โอ
อยู่หันไหม้
ครับ
ตัด ช่วงนี้ออก
ต้องเอากิ่งอ่อนๆเนี่ยนะ
แม่นนี่ล่ะตัดเอาไปที่ล่ะ
อ๋อ ชำดินเปล่าๆเนี่ยนะ
เอาก็ขุดหลุมปลูกเลย
เหรอ
แม่น
ติดเลยนะ
ติด
อ๋อดีเดี๋ยว
เนี่ยขุดหลุมปลูกเลย เอามาสิเอาเสียบลงเลยช่วงนี้ช่วงไงที่ปลูกง่ายที่สุด
หน้าฝนเนาะ
แมนหน้าฝน
ความชุ่มชื้น โอเคเลยขอบคุณครับ นี่ครับดูอ้อยกอนี้ครับมีโอ้ย กอเบิ่มเลย งามครับ ใช้พื้นที่คุ้มค่าครับทุกตารางเมตร คันนาโดยเฉพาะคันนาความชุ่มชื้นมีตลอด อ้อยงามงาม ผักอย่างอื่นก็งาม
มันอ่อยทั้งคานเลย เนี่ยได้เบิร์ดได้ปลูกได้เบิร์ดได้เนี่ยถ้าปงไว้แล้วมาแบบนี้
อ๋อ
เนี่ยปลูกได้เบิร์ดนี่
ครับ
นี่
พอดีเลยได้พัน
บ่ได้ซื้อยาก
ธุ์ไผ่ไปปลูกด้วย บรรยากาศสวนครับ ครับก็ขอให้เพื่อนๆชาวอ้อยคั้นน้ำนะครับ ขอให้ขายหยิบขายดีกันทั่วหน้า มีอ้อยขายทั้งปีนะครับคุณภาพน้ำอ้อยหวานหอม ตรงความต้องการของลูกค้านะครับ ส่วนผมก็รับของพี่ไปขายก่อน <laughs> ขออ้อยของตัวเอง2 เดือนอยู่ อีกนานเลยนะครับกว่าจะได้ขาย ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า รอบหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ มาบ่อยแน่นอนนะครับ เป็นแปลงอ้อยที่ใกล้บ้านที่สุดนะครับที่มีนะครับ
อันที่ป้าเอา อันนี้เอาไปปลูก
ครับ โอเคครับสวัสดีครับ